เมื่อปีพุทธศักราช 2563 เป็นปีแรกที่เด็กๆ จากโรงเรียนมัธยม 10 มกราจังหวัดเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา ได้จัดกฐินสัมฤทธิ์เป็นครั้งแรก และประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ผู้นำบุญกัลยาณมิตรชาวพุทธ สนับสนุนโครงการจนกระทั่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แม้จะต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์โควิด ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการจัดทำบุญกฐินครั้งนี้ เด็กนักเรียนและกลุ่มอาสาสมัครได้ร่วมกันกับทีมงานประชุมกลุ่ม เพื่อวางแผนในการจัดพิธีกฐิน ให้สำริดและสมบูรณ์ที่สุด โดยได้รับกำลังใจจากท่านผู้อำนวยการกิมเลง ผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูฝ่ายกิจกรรมทุกๆท่าน กว่าจะถึงวันทอดกฐินที่วัดตำหนัก ในวันที่ 30 และ 31 ตุลาคมที่ผ่านมา เด็กนักเรียนที่เป็นอาสาสมัครได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนเพื่อนๆนักเรียน ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ ร่วมบุญกฐินสัมฤทธิ์ในครั้งนี้ เมื่อถึงวันสว่าง คือวันที่ 29 ตุลาคม เด็กๆได้พากันไปทำความสะอาดตามหลักความดีสากล ซึ่งเด็กนักเรียนนั้นได้รับการอบรมผ่านซูม และจากคณะครูอาจารย์ที่ได้เคยเข้าอบรมความดีสากลที่ประเทศไทย โดยความอุปถัมภ์ของกัลยาณมิตรพรสันกำลังเอกเมื่อหลายปีก่อนความปลื้มปิติใจของเด็กนักเรียน ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีต่อโครงการกฐินสัมฤทธิ์ในครั้งนี้ ซึ่งนักเรียนอาสาสมัครทุกๆคนได้เก็บเกี่ยวบุญอย่างถูกหลักวิชา ตั้งแต่เริ่มต้น ท่ามกลาง และหลังวันงานบุญ ทุกคนรักษาใจ ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างตลอดต่อเนื่อง
នៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យរយៈពេល3ថ្ងៃនេះចំណុចដែលធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំកត់សម្គាល់និងចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងបំផុតនោះគឺឃើញពីការចូលរួមហើយនឹងសាមគ្គីភាពការចូលរួមយ៉ាងសស្រាក់សស្រាំពីក្រុមយុវជនរបស់យើងក៏ដូចជាការចូលរួមគាំទ្រនិងសហការពីសំណាក់
ខ្ញុំសូមអរព្រះគុណដល់លោកឪធម្មជយោដែលគង់នៅវត្តព្រះធម្មកាយដែលបានធ្វើឲ្យបុណ្យកឋិនទាននេះកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា។
សម្រាប់ចំណាប់អារម្មណ៍នាងខ្ញុំផងដែរមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយរីករាយនិងជ្រះថ្លានៅក្នុងការធ្វើបុណ្យដែលបានចូលរួមនៅបុណ្យកឋិនសាមគ្គីនេះផងដែរហើយសម្រាប់មុនថ្ងៃប្រារព្ធពិធីពួកយើងបានសហការរួបរួមគ្នាសម្អាតនៅបរិស្ថានជុំវិញវត្តថែមទាំងបានជួយសម្រុះសម្រួលនិងជួយរៀបចំនៅបុណ្យកឋិនសម្រាប់រៀបចំនៅបរិវេណបុណ្យកឋិនផងដែរ។
อนาคตของพระพุทธศาสนาในประเทศกัมพูชา จะรุ่งเรืองสว่างไสว ก็อยู่ที่อนาคตของประเทศชาติ คือเหล่าเยาวชนคนเก่งและดี ที่กำลังทำหน้าที่ในการสืบสานอายุพระพุทธศาสนาด้วยการเข้าร่วมโครงการกฐินสัมฤทธิ์ในครั้งนี้
កណាសូមអរគុណលោកឪធម្មថយោនិងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទនៅវត្តធម្មកាយដែលតែងតែទំនុកបំរុងប្រគេននៅទេយធមានត្រៃចីវរជាដើមនេះក្នុងអង្គកឋិនទាននេះសូមប្រគេនពរលោកឪធម្មថយោនិងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ជួបប្រទះទៅនឹងពុទ្ធពរទាំងឡាយ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈកំបីគ្លៀងឃ្លាតឡើយ។
ภาพประวัติศาสตร์ที่ทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำในครั้งนี้ จะเป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนคนเก่งอีกหลายคนในประเทศ ที่จะทำหน้าที่ชาวพุทธและช่วยกันยกยอพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งขึ้นสืบไป ตราบนานเท่านาน